ลูกดี
โอ้โห
อู่แสงเจริญยนต์ได้แต้ม
เสิร์ฟดีมากนะครับดูเกมเสิร์ฟนะครับ โอ้ ซูเปอร์แม็กเปิดโอ้ยกไปไหนลูกนี้โอ้แสงเจริญยนต์นะครับ
อู่ ลูกออก
ลูกออกนะครับ มาดู เสิร์ฟตัดไปเอา น้องพิมเปิดได้นะครับลูกนี้ยังไงเจ้าปาล์ม
ฮอนด้าได้
มาดูเกมเสิร์ฟ เรียบร้อยเลยนะครับ
อู่แสงเจริญยนต์
ยังไงลูกนี้โอ้โหแล้วไปนะครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
หมวก กับเสื้อนะครับ แค่2รางวัล
อู่แสงเจริญยนต์ได้
นะครับ สำหรับอาจารย์วิรัตนะครับจากสกลนครนะครับ โอ้โหน้องปริมเปิดได้นะครับ ต้องแก้ไขหรือเปล่าโอ้โห ครับหนองยามานะครับ ไม่ข้ามนะครับลูกนี้หนองยามานะครับลูกนี้
ฮอนด้าได้
ยังไง ยังไง โอ้โหยัดพี่ซุปเปอร์แม็กนะครับ
อู่แสงเจริญยนต์ได้แต้ม
ตามสัตว์ไทยนะครับ ในรอบ4ทีมนี้ง่ายๆนะครับแค่2รางวัลนะครับ2ท่านแรกนะครับ มีเสื้อกับหมวกนะครับ หมวกแอดมินเพจนะครับไอ้หมวก FC แฟนเพจนะครับโอ้โห เต็มหลังเลย
อู่แสง
ออกนะครับ
ลูกออก
นี่ ยังไงลูกนี้เรียบร้อยหรือเรียบร้อยหรือ โอ้ซ้ายสุดนะครับครับขอบคุณครับนะครับขอบคุณ
ลูกดี
จะยิงซ้ายอีกออกนะครับลูกนี้นะครับ
ลูกออก ได้
โอ้โห เรียบร้อยหรือเปล่า เอาโดนบล็อกนะครับเรียบร้อยนะครับ ยังไงเจ้าปามหยอดเอาโดนเกี่ยวนะครับ
เดี๋ยวครับ
พิมพ์แพ็กเปิดเอายังไงน้องพิมพ์ โอ้ไม่ทันแล้วนะครับ